ครับสวัสดีครับมาพ้อกับสไตล์ธนากรแล้วนะครับเนาะวันนี้ เมื่อวานก็ไม่เข้าเนาะครับโอ้ยให้เข้าสามออกเข้าสองแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ยไม่รู้จะวางแด วันนี้เขาลองสูตรครับ สูตรที่เคยถูกนะครับนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเอาสูตรเก่าเข้ามานะครับเนาะ ว่าสูตรนี้ วันนี้จะเฮงๆปังๆหรือเปล่านะครับเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเนาะ ก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับกับสไตล์ธนากรขอขอบคุณมากครับผมนะครับ เราจะไม่ทิ้งกันนะครับเรามีอะไรก็มาคุยกันนะครับ ก็มีอะไรสิ่งดีๆก็มาแบ่งปันนะครับมาแบ่งปันกันแล้วก็มา เป็นแนวทางให้นะครับเป็นแนวทางให้แฟนคลับทุกทุกท่านนะครับที่ได้ หวยมานะครับหวยฮานอยนะครับหวยรายวันนะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็ต้องสู้ไปด้วยกันมีอะไร ก็ถามถ่ายกันได้นะครับโทรมาได้นะครับที่เบอร์ของสไตล์ธนากรนี้นะครับผมนะครับ อ่า ถ้าใครอยากมาเที่ยวมาเล่นก็มานะครับ นะครับก็ปีใหม่นะครับขอให้แฟนคลับทุกทุกท่านนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้มั่งให้มี ขอให้อ่า มีสุขภาพที่ดีแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภการทุกทุกท่านนะครับสำหรับปีใหม่นี้นะครับผมสำหรับสไตล์ธนากรก็ขออวยพรให้นะครับแฟนคลับทุกท่านจงโชคดีมีชัยทุกทุกท่านนะครับ ครับผมนะครับขอบคุณมากครับสำหรับแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่องสไตล์ธนากรนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะมีสิ่งดีๆมาให้เหมือนเดิมนะครับมาแบ่งปันนะครับมาแบ่งปัน เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับก็จะมี เลขเด็ดเลข ดังจากที่ไหน ก็ มาฟังกันนะครับว่าผมไม่เคยไปเอาที่ ตรงอื่นนะครับผมเอาที่เดียวนะครับเอาที่เดียวสำหรับสไตล์ธนากรนะเอาที่เดียวหาที่ตรงที่เด็ดๆมาให้นะครับมาให้แฟนคลับทุกทุกท่านนะครับ คือฮานอยวันนี้คือวันที่สิบเก้านะครับ สิบเก้านะครับวันเป็นวันเสาร์นะครับวันนี้วันวันเสาร์ก็มีอ่าเลขไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีอ่านะครับมาดูเลยครับผมว่ามีเลขไหนบ้างนะครับมีสองหนึ่งนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับผม อ่าสองเจ็ดนะครับ <coughs> เจ็ดแปดนะครับ สองสาม สองแปด สามแปดนะครับนี่แหละครับคือฮานอยวันนี้นะครับลองไปเสี่ยงดูนะครับวันนี้ลองเล่นดูนะครับเพราะเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ที่เจ้าของเดิมนะครับที่เขาให้มาเขาว่าสูตรนี้เขาบอกว่า อ่า เขา ไต่ตองมาที่อ่าที่ผิดพลาดมาสามวันนะครับเนาะเขาไต่ตองมาเขาบอกว่า วันนี้ลองสูตรนี้ดูนะครับเพราะว่าเขาจับดูแล้วว่า น่าจะเข้าวันนี้นะครับน่าจะเข้านะครับสำหรับแฟนคลับทุกท่านนะครับน่าจะเข้านะครับ นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเข้าน้อยไหนนะครับไม่รู้จะเข้าน้อยไหนไม่รู้จะเข้า อ่าพิเศษหรือปกติหรือว่า วี ไอ พี วี ไอ พี นะครับเนาะผมก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับเพราะว่าอ่าเห็นเจ้าของ หวยเขาให้มาอย่างนั้นนะครับเนาะผมก็เลยมาแบ่งปันแล้วก็มาเป็นแนวทางให้นะครับเป็นแนวทางให้ เพื่อจะมาแบ่งปันแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับนะครับก็อ่าลองลองดูวันนี้นะครับลองดูนะครับเห็นเขาบอกว่าลองดูเพราะว่า เขาพิจารณามาสองสามวันแล้วทำไม มันเฉียดหน้าเฉียดหลังนะครับเพราะว่า เขาตัด เขาตัดผิดก็มีนะครับเขาตัดเขาตัดตัวถูกออกนะครับมันมีอยู่สิบคู่นะเขาตัดถูกตัดตัวถูกออกอย่างนี้นะครับเนาะ ก็อ่าวันนี้เขาบอกว่าเริ่มใหม่นะครับเหมือนกับเริ่มใหม่นะครับว่า อ่า เขาจะเอาสูตรเนี้ยลองดูนะครับเพราะว่าสูตรที่เขาแกะมาเขาบอกว่าแกะเด็ดมากนะครับวันนี้นะครับเขาแกะเด็ดมากเขาว่าเงี้ย ก็ลองดูนะครับนะก็มาเป็นแนวทางให้นะครับสำหรับแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับเพื่อจะแบ่งปันให้กันเนาะนะครับเนาะ อ่าถ้าใครเข้ามาแล้วก็จะมีอ่าตัวไหน อ่า เด็ดๆก็ลงใต้คลิปได้นะครับว่าจะเข้ากันไหมนะครับเนาะก็อ่าเดี๋ยวผมจะบอกอีกครั้งนึงนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับก็จะมีนะครับอ่า สองหนึ่งนะครับ สองเจ็ดนะครับ เจ็ดแปดนะครับ สองสามนะครับ สองแปดนะครับ สามแปดนะครับ นี่แหละครับคือฮานอยวันนี้วันที่สิบเก้านะครับธันวาคมนะครับเนาะ ก็ใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้รักษาสุขภาพ ร่างกายนะครับ อ่าให้แข็งแรงนะครับ ก็ อย่าให้มีเจ็บอย่าให้มีจนนะครับเนาะขอให้ ถ้าใครเดินทางกลับมาก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผม ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ มาเอาโชคเอาลาภกับสไตล์ธนากรนะครับนะครับเพื่อปีใหม่นี้อาจจะมีสิ่งดีๆนะครับสำหรับสไตล์ธนากรนะครับเนาะ อาจจะมีสิ่งดีๆมาให้แฟนคลับนะครับ เพื่อที่จะ ได้มีโชคมีลาภกันนะครับได้มีโชคมีลาภกัน จะได้ มีเงินมีทองนะครับเนาะเยอะๆนะครับ เพื่อจะ ช่วยกันนะครับช่วยกันในจุดนี้นะครับเนาะก็คือสไตล์ธนากรได้อะไรมาดีๆก็จะมาแบ่งปันนี่แหละแบ่งปันให้พี่น้องนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางแนวทางแล้วก็มาแบ่งปันให้นะครับเนาะ ก็ ขอบคุณแฟนคลับที่ไม่ทิ้งกันนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับผมนะครับก็ ขอให้โชคดี มีเงินใช้ทุกๆท่านนะครับนะครับสำหรับเย็นนี้นะครับเย็นนี้เย็นนี้เย็นนี้นะครับนะครับเนาะสามเย็นเลยนะครับเนาะเย็นนี้นะครับเนาะก็ขอให้โชคหมานนะครับโชคโชคมี เอ่อ นี่เลยนะครับผมนะครับอ่าแล้วก็ สองหนึ่งนะครับอย่าลืมสองหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็สองเจ็ด สองแปดนะครับ สองสามนะครับ สองแปดนะครับ สามแปดนะครับผมว่าวันนี้ เลขสวยนะครับคงจะ เข้านะครับวันนี้ภาวนาให้เข้านะครับก็คือเป็นสูตรใหม่ที่เขาคิดคำนวณคิดค้นขึ้นมานะครับเพราะว่า เขาจับดูเขาสังเกตดู ทุกวันครับ มันจะมาแบบไหนมันจะแบบไหน เขาจับมาให้ เรียบร้อยนะครับก็วันนี้ สุดยอดนะครับวันนี้น่าจะ เข้านะครับผมว่าวันนี้น่าจะเข้าแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าเขา ไต่ตองอย่างดีนะครับวันนี้นะครับอ๋อแฟนคลับทุกท่านเขาบอกว่าโอ้ อ่าเขาบอกว่าเกรงใจแฟนคลับนะครับแฟนคลับของสไตล์ธนากรเขาเกรงใจนะครับเพราะว่าเขาให้ผิดมาสามงวด แล้วนะครับสามวันแล้วนะครับสามวันแล้วนะครับ เดี๋ยว เขาจะมีทีเด็ดให้นะครับคือวันนี้นะครับลองดูนะครับลองดูนะครับอ่าลองดูนะครับนี่แหละคือเขาคุยกับผมนะครับเขาว่าเดี๋ยวจะเอาทีเด็ดให้วันนี้นะครับเพราะว่าเขาคิดสูตรใหม่ขึ้นมานะครับก็ลองดูนะครับเนาะผมมาเป็นผมมาเป็นแค่แนวทางให้แฟนคลับผมทุกทุกท่านนะครับนะเพื่อจะแบ่งปันให้นะครับเนาะเพื่อจะเป็นอ่า อ่าแนวทางนี่แหละครับแนวแนวทางที่ให้แฟนคลับผมทุกทุกท่านที่ได้เข้ามาดูนะครับเนาะเข้ามาดูและเข้ามาแล้วต้องมีโชคทุกทุกท่านเลยนะครับเนาะ วันนี้ต้องมีโชคกันทุกทุกท่านนะครับถ้าเข้ามาดูนะครับเนาะ อ่าก็จะมีนะครับเดี๋ยวจะบอกไปเรื่อยๆนะครับว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับจะมีสองหนึ่งนะครับ ครับสองเจ็ดนะครับ เจ็ดแปดนะครับ สองสามนะครับ สองแปดนะครับ สามแปดนะครับ นี่แหละครับคือ ฮานอย ของช่องสไตล์ธนากรนะครับวันนี้ขอให้เฮงเฮงปังปังกันทุกทุกท่านนะครับ อ่าก็ สไตล์ธนากรก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาอ่ารับชมมาเอาโชคเอาลาภนะครับขอให้โชคลาภนั้นกลับไปหาท่าน ทุกทุกวันนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับขอให้ถูกหวยเลยเบอร์กันนะครับผม ก็สไตล์ธนากรก็ขอขอบคุณแฟนคลับมากๆนะครับนะครับก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับที่ใครที่กลับบ้านนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้สไตล์ธนากรด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับถ้าใครเข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืม กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สไตล์ธนากรขอขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ